สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับวันนี้ไทยจะพาไปหล่อพระวัดบ้านกล้วย ตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับอนุโมทนาสาธุชมร่วมกันครับ พิธีงานนี้มีพุทธาภิเษกหลวงพ่อแดงไปด้วยนะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับพิธีนี้ก็มีพิธีบวงสรวงไปด้วยนะครับผม เป็นพิธีเททองหล่อหลวงพ่อแดงด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ ขณะนี้พิธีพุทธาภิเษกก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันครับวัดบ้านกล้วย ตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับผม หลวงพ่อกระซิบบอกว่ายินดีต้อนรับ ญาติสายบุญหรือญาติโยมที่เดินทางเข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อแดง ท่านก็จะได้รับโชค หรือขอพร ขอโชคลาภ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดหลวงพ่อแดง เสริมดวงเสริมวาสนา ขอพรในเรื่องธุรกิจการงาน ขอพรในเรื่องการค้าขาย ขอพรในเรื่องการ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ หลวงพ่อแดงให้พรแม่นทีเดียวนะครับหลวงพ่อกระซิบบอกว่า อย่าลืมเข้ามา เที่ยวเยี่ยมชม วัดบ้านกล้วย อำเภอเมืองราชบุรีหลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญ ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเสมอเสมอนะครับผม อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันครับ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับ บางช่วงบางตอนไทยอาจจะไม่ได้บรรยายไปตามเนื้อคลิปเนื้อภาพนะครับผมเพราะจะไปขัดแย้งกับพิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้เป็นพิธีมงคลเลิศนะครับพิธีพุทธาภิเษกหลวงพ่อแดงครับ สาธุสาธุชมร่วมกันนะครับ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านนะครับผม พิธีพุทธาภิเษกนั้นเสร็จเป็นสมบูรณ์เรียบร้อยครับผมต่อไปเข้าพิธีเข้าพิธีเป็นพิธีมงคลการพิธีเททองหล่อพระหลวงพ่อแดงนะครับชมร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุร่วมกันครับ
มงคล ที่ พันศีรษะอยู่ คลี่ออกจากศีรษะ แล้วนำมาไว้ที่กระพุ่มมือ ยืนขึ้นทุกคนแล้วหันหน้า ไปทางมณฑลพิธีที่เจ้าพนักงานจะได้ประกอบพิธีเททองหล่อองค์หลวงพ่อแดงจำลอง ในขณะที่ เจ้าหน้าที่ ได้เชิญเบ้าเอกมาเทียบที่ด้านด้านหน้าประธาน ประธานก็ได้นำแผ่นทองลงหน้าหย่อนลงหล่อหลอมลงในเบ้าเอก
อยู่ข้างหลัง
เจ้าพนักงานจะได้อัญเชิญขึ้น
เจ้าบ้านอยู่หลัง
เทลงสู่องค์ หุ่นขี้ผึ้งจำลอง องค์หลวงพ่อแดงศักดิ์สิทธิ์ขอให้ทุกท่านได้ภาวนาในขณะที่เจ้าพนักงานเททอง ให้บริกรรมภาวนาว่าพุทโธโลเก อุปปันโน ว่าให้ดังๆพร้อมๆกันพุทโธ โลเก อุปปันโนภาวนาไปจนกว่าเจ้าพนักงานจะเททองเสร็จพระสงฆ์จะได้เจริญชัยมงคลคาถาเจ้าพนักงานจะได้ลั่นฆ้องสามปัดเจาะประโคมเพื่อความเป็นสิริมงคลสืบต่อไป
ครับขณะนี้ได้เวลาเทแล้วนะครับผม พิธีหล่อหลวงพ่อแดงนะครับฝ่ายช่างต่างๆได้เอากระบวยบุญมาแล้ว
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านนะครับผมชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอเพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านนะครับขณะนี้ฝ่ายช่างก็ได้เทน้ำทองที่หลอมเหลวเป็นน้ำลงในแม่พิมพ์องค์พระ จำลองหลวงพ่อแดงนะครับผมเป็นสีสันที่น้ำทองหลั่งไหลลงไปในแม่พิมพ์เป็นพุทธคุณธรรมคุณ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับกิจกรรมครั้งนี้ก็มีพิธีฉลองจุดประทัด ได้ยินข่าวแว่วๆว่าหางเลขประทัดนั้นเป็นเลขหนึ่งสามหรือสามหนึ่งประมาณนี้นะครับผม ญาติสายบุญสาธุชนที่มาร่วมบุญร่วมกุศล ก็มีความโชคดีกันไปทั่วหน้าเลยทีเดียวนะครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับดีใจและยินดีด้วยนะครับที่ได้รับโชคจากหลวงพ่อแดงให้โชค ครั้งนี้ด้วยนะครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับกิจกรรมนี้จะขาดไม่ได้เลยนะครับผมเพื่ออิ่มบุญอิ่มท้องลงทานครับอนุโมทนาสาธุร่วมกับแม่ค้าพ่อค้าด้วยนะครับ
ครับพิธีการเททองหล่อพระครั้งนี้พร้อมพุทธาภิเษก ก็มีการออกโรงทานร่วมกับหลวงพ่อ คำว่ากินไม่อดคำว่าอดไม่มีนะครับมีแต่บุญกับบุญอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุครับผม ก็มี น้ำตะไคร้น้ำเก๊กฮวย ลำไยน้ำเจี๊ยบนะครับผม เจี๊ยบครับ อนุโมทนาสาธุครับ ถัดมาก็เป็นไอศครีมนะครับพี่เพื่อนๆทุกท่านครับ ไอศครีมนะครับนี่ครับโยเกิร์ตเกล็ดหิมะนะครับผมอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุครับ ครับผม ถัดไปโอเคครับ ถัดไปก็จะเป็นร้าน ร้านนี้มาจากที่ไหนเอ่ยครับผม หมู่นี้เนาะ แม่ค้าบอกว่ามาจากหมู่นี้นะครับหมู่นี้หมู่นี้คือตำบลอำเภอ หมู่สามนะครับผม อนุโมทนาสาธุสวัสดีนะครับผมสู้ๆกับสาธุสู้ ครับผมครับ ครับถัดไปอีกก็เป็นร้านนะครับร้านเครื่องดื่มรู้สึกจะ ให้บริการไปแล้วก็ตั้งแต่เช้าครับ ครับให้บริการไปแล้วแม่ค้าชูป้ายกระเพาะปลาแท้ครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับผมครับผม ถัดไปก็เป็นร้าน อ่ารู้สึกจะอยู่ข้างในนี่ในภายใน ภายในเนาะกับร้านอะไรเอ่ยสอบถามนะครับคุณแม่ครับสวัสดีครับผม อ่ามาจากที่ไหนครับมาจากที่ออกโรงทานมาจากที่ไหนครับ
จากคูบัวค่ะ
คูบัว
บัวราชบุรีค่ะ
ราชบุรีเนาะครับออกโรงทานร่วมกัน วันนี้ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับหลวงพ่อคำว่ากินไม่หมดคำว่าอดไม่มีมีแต่บุญกับบุญครับสาธุสาธุร่วมกันครับ ครับสาธุร่วมกันนะครับผม ขอถ่ายภาพหน่อยนะครับคุณแม่ยืนอ่าคุณพี่คุณแม่ครับยืนมองกล้องหน่อยนะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ถัดไปครับโรงทานวันนี้ ออกเยอะทีเดียวครับ ชมไปด้วยกันครับสาธุสาธุครับ ไอศครีมนะครับผมอนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ นี่ไอศครีมก็ยังให้บริการอยู่นะครับคุณแม่นะ ไอศครีมยังให้บริการอยู่เนาะ ยังได้อยู่นะ หิวก็แวะมานะครับอิ่มบุญอิ่มท้องไปร่วมกันครับคำว่ากินไม่หมดคำว่าอดไม่มีอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุครับ ครับครอบครัวนี้ก็เป็นครอบครัวที่ใจบุญนะครับ ได้นำอาหารนำเครื่องดื่มน้ำตะไคร้ ท่านเป็นผู้ที่ใจบุญร่วมบุญกับหลวงพ่อเลยครับผมสาธุสาธุร่วมกันนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นสะพานบุญ ให้กับคุณแม่ คุณแม่ชื่ออะไร เกสรนามสกุล วัยวันอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุกับ ครับสถานที่แห่งนี้ก็เป็น เป็นที่กองอำนวยการนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน กองอำนวยการของทางวัดบ้านกล้วยเราก็ตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับส่วนที่เดินทางผ่านไปมาหลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับเสมอเสมอญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านที่เข้ามาทำบุญร่วมกับวัดบ้านกล้วยนะครับวันนี้ อนุโมทนาสาธุครับผมทำบุญไม่ถูกทำยังไง สอบถามกองอำนวยการเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่นะครับสาธุสาธุร่วมกันครับ ครับผมครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ ครับขณะนี้ก็มีพิธีการบวงสรวงอยู่นะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับการบวงสรวงก็เริ่มพิธีขึ้นแล้วครับ ครับส่วนนี้ก็เป็นโรงทานน้ำดื่มครับ กาแฟ ชามะนาวเก๊กฮวยนะครับผม แม่ค้าขอให้บริการสาวสวยทีเดียวนะครับครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ ครับถัดมาก็คือร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับผม เพื่อร่วมออกโรงทาน กับทาง ญาติสายบุญนี่ครับผม ก๋วยเตี๋ยวก็ร่วมออกโรงทานกับทางวัดนะครับหลวงพ่อบอกว่า อนุโมทนาสาธุร่วมกับแม่ค้าที่ร่วมออกโรงทานร่วมกันนะครับ หิวก็แวะมานะครับคำว่ากินไม่หมดคำว่าอดไม่มีมีแต่บุญกับบุญนะครับสาธุสาธุร่วมกันครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมให้ยืนข้างในก่อนนะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับผม ครับขอบคุณครับผมนี่คือคือคือธรรมชาติเราไม่ได้แต่งเติม <laughs> เอาแบบสดๆเลย ครับ ครับด้านในนู้นก็เป็นรู้สึกจะเป็นโรงครัวของทางวัดใช่ไหมครับ โรงครัวนะครับขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ส่วนด้านในนี้ก็เป็นอาจจะเป็น โรงครัวของทางวัดนะครับผมครับผม อ่า ครับ แม่ครัวก็คอยให้บริการหิวก็แวะมานะครับ คำว่ากินไม่หมดคำว่าอดไม่มีมีแต่บุญกับบุญแม่ครัวใจดีหน้าตาสวยๆคอยต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาวัดบ้านกล้วยวันนี้มีกิจกรรมพิธีหล่อพระด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันครับสาธุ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 ครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับครับผม
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านนะครับผม สำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็ไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้ครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆท้ายสุดสุดท้ายนี้ขอล่ำลาไปแล้วครับขอคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back, but you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I